ไม่คืน ของพี่อะยังไม่ให้ไป เพราะว่าถ้าเกิดว่า เนี่ยหมวกพี่เป็นสีส้มเนี้ยเสื้อเป็นสีน้ำเงินเห็นไหมอันเนี้ยอันเนี้ยซับพี่ ถ้าสมมติว่าน้องอ่ะ ไม่ไม่เอาหรือได้ที่ใหม่เนาะไม่รอแล้วพี่มาตังคืน อย่างน้อยอ่ะมันยังเอาเงินตัวเนี้ยไปต่อยอด เออ จริงๆนะมันยังเอาเงินไปต่อยอด
ตอนหนูไปใช้สกิลหนูก็เสี่ยงเหมือนกันเสี่ยงซื้อเสื้อชุดหมวก
แต่สรุปคือไม่ดีอะไรสักอย่าง ไปเกาะโกโกยกันมาโกยกันมา
ส่งสลิปให้แล้วนะคะ
จ้าส่งให้พี่หน่อย
ไป เอาคือคืนมา เธอก็โอนเหรอ
เฮ้ยนะ
เลิกกับซัมเซอร์ให้เฮาร้อยหกสิบ
เออ รู้บอกว่าต้องเอาไปฝากอีกเสียสิบห้าบาท เข้าเนื้อเนี่ย เข้าเนื้อสิบห้าบาท
สถานที่เกิดเหตุครับ เบอร์โทรครับ
ศูนย์หกห้าค่ะ
ก็คือในนาม
เหลือยี่สิบเจ็ดคนที่ยังไม่ได้ตังค์
อืมใช่แม่แต่แต่ถ้าอย่างเงี้ยคือคือเรา
พวกเราไม่ไม่ได้เงินแล้วนิ่งเขาก็จะไปทำอีก
อ่า ก็อย่าอย่าไปทำอีกเงี้ย
แบบเข้าใจนะคนมันอยากได้งานนะเนาะก็ให้ดูดีๆอะค่ะไม่ใช่ว่าเขาเก็บตังค์ปุ๊บเลยรีบจ่ายเงินพวกหนูเลย
ใช่
อยากให้ดู
เพราะว่าพวกเราก็อยากได้งานแล้วเราก็เลยจ่ายไป
ทีเนี้ยเราอยากฝากถึงผู้โพสต์ยังไงบ้างครับ ที่ออกมาทำอย่างเงี้ยแล้วมีผู้เดือดร้อนหลายคนอย่างเงี้ยผู้เด็ก
ก็อยากฝากเขาค่ะแบบบางทีเราไม่มีตังค์อะเนาะแบบเขาไม่ถามอะไรเลยนะคะเขาถามเอาตังค์ก่อนอย่างเดียวใบสมัครก็ไม่มีให้เราก่อน
ซึ่งจากที่เราดูเนี่ยผิดปกติจากการรับสมัครงานทั่วไปไหม
ผิด
ผิด
แต่แต่เขาบอกว่าเขารับ เขา confirm อะค่ะ ถ้าเราจ่ายเงินจ่ายเงินแล้วมันมันจะได้ทำ
ใช่ แล้วพอ
ก็แลกกับความที่อยากได้งานเราก็เลยต้องยอมจ่าย
เราก็รีบหาตังค์โอนให้เลยแล้วทีนี้พอจ่ายตังค์ปุ๊บเงียบเลยนะคะ
ก็คือมัน
อะไรเคลื่อนไหวเลยเงียบอย่างเดียวอะค่ะ
คือเกิดอะไรขึ้นครับที่เราไปสมัครงาน
อ่าคือมีพี่เขามาโพสต์หาสมัครงานนะคะ คือโพสต์แล้วทีนี้หนูก็ cap cap หน้าจอใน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 ที่เขาโพสต์อะค่ะ แบบเนี้ย คือเอามาให้น้อง ให้น้องไปดู แล้วก็ให้เขาโทรหา แล้วแล้วเราก็จะไปสมัครงานกันแล้วทีนี้เขาโทรหา เขาโทรหาเขาบอกว่าเย็น เย็นมา
หนูโทรหนูโทรไปตอนเย็นค่ะ แล้วเขาคือเขาแบบว่าเร่งเหมือนว่าจะให้หนูไปเย็นวันนั้นเลยแต่ทีนี้หนูกับพี่เขาก็ไม่ว่างหนูก็เลยบอกว่าหนูยังไม่ว่างค่ะ ขอไปอีกวันนึงได้ไหมเขาบอกว่าได้เขาพูดว่าทำน้องว่าแบบจะไม่เทพี่ใช่ไหมอะไรเงี้ยหนูบอกไม่เทค่ะเดี๋ยวหนูไปแน่ค่ะ แล้วพออีกวันนึงก็ไปหนูก็ไปจริง
พอวันที่ยี่สิบเจ็ด เมษาเราก็ไปสมัครกัน พอสมัครเขาก็ยังเขาก็โทรตามหนูมาหรือยัง แต่ตัวเขาก็ยังไม่มา หนูถึงหน้าโรงงานแล้ว แล้วทีนี้อ่าไปขอใบสมัครแล้ว เราก็ไปดูตรงมีลิ้นชัก มันก็ไม่มี แล้วทีนี้ก็ไปถามรปภรปภอ่าใบสมัครของซับเนี้ยอยู่ตรงไหนคะอะไรเงี้ยเขาบอกอยู่ในลิ้นชักไปหยิบได้เลย หนูก็เลยไปหยิบการมาเขียน พอเขียนเสร็จ อ่า เขาสักพักหนึ่งเขาก็มาค่ะ แล้วเขาก็มาบอกรายละเอียดอย่างนี้อย่างนี้นะอ่าเราจะได้เริ่มงานหลังวันที่สิบแล้วทีนี้ เขาก็เลยเรียกเรียกเก็บเงินเนาะ แล้วเขาให้ add ไลน์กลุ่มอะค่ะ แล้วเขาบอกว่าอ่าเรามีเงินโอนไหมหนูก็เลยบอกว่าหนูไม่มีหนูมีแต่เงินสดอืม ละ
แล้วเขาเรียกเก็บเราคนละเท่าไหร่ครับ
แปดร้อยหกสิบค่ะ
คือค่าอะไรเขาบอกไหม
อ่าค่าเสื้อสองตัวค่าหมวกค่าเสื้อสะท้อนแสงแล้วก็ค่ากุญแจล็อกเกอร์
ค่าหมวก เสื้อเขาแสง
พอหลังจากจ่ายเงินไปแล้วเป็นยังไงครับ
ใช่ ก็คือทักไปว่าเอ๊ะ ก็เห็นเห็นเขาโพสต์อีกทีนึงว่ายังรับคนเอาเราก็เอะใจว่าทำไมพี่เขา บอกว่าคนเต็มแล้วแล้วทำไมยังโพสต์อีกหนูก็เลยทักไปบอกเขาว่าเออเอะใจอะนะหนูก็เลยทักไปบอกเขาว่าพี่นั้นอ่าหนูหนูอ่ะได้งานแล้วหนูขอเงินคืนค่ะเขาบอกว่าอ่ารอหลังวันเจ็ดวันทำการนะถึงจะได้เงินคืนเดี๋ยวพี่ทำเรื่องเรื่องคืนให้วันที่สิบเอ็ดเดือนห้า
ก็พอหลังจากนั้นก็คือเริ่มมีการโอนเงินคืนไหมครับ
ยังไม่มีพี่
ยังใช่ไหมฮะ
แค่บอกว่ารอทำยอดคืนแต่ว่ายังไม่มีการโอน
อืม แสดงว่าบริษัทเขาก็รู้นะคิดว่ารู้ไหม
หนูก็คิดว่าเขาต้องรู้สิพี่เพราะว่าเขาหนูก็คิดว่าเขาทำเป็นขบวนการ
ในกระบวนการ
ใช่เพราะว่าถ้าเขาไม่รู้อ่ะเขาจะบอกได้ไงว่าเออซับนี้ชื่ออะไรอะไรอย่างนี้
แล้วที่สมัครมาเนี่ยในกลุ่มยี่สิบห้าคนมีใครได้เข้าไปทำงานหรือยังครับ
อย่าง
ไม่มี
ไม่มี
ยัง
ไม่มี
ใคร
ไม่มีแต่ก็ยังมีการมาโพสต์รับสมัครงานอยู่
ไม่มีใครได้ไป ใช่มีโพสต์มาตลอด
อ๋อ